สวัสดีเจ้ามาปะกับป้าน้องหำละนะในช่อง kakwaa กล้วยไทย วันนี้ป้าน้องจะมาอู้ถึงเรื่อง อ่า ป้าเห็ดถอบ <laughs> ป้าเห็ดถอบ <laughs> ป้าน้องห้องว่าป้าเห็ดถอบ ก็มาอันจะมา อู้ถึงเรื่องข้องใจเนาะมันข้องใจ อ่ามันแปลกใจ มันอะหยังมันห้องว่ะ อืมภาษาไทยเขาก็ ภาษาไทยก็คงจะฮ้องว่ามันแปลกใจละมั้ง อย่าง มันมันข้องใจว่ามันเป็นหยังเวลาอัน เรื่องของป้าเห็ดถอบเนี่ยเนาะ เรื่องของป้าเห็ดถอบป้าน้องก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดเรื่องมันเกิดมาจากอย่างใดต้นสายปลายเหตุมันจะเกิดมาจากอย่างใดเกิดมาจากอะหยังเอี้ยเนาะเจ้าเนาะ อ่าโอ้ถึงเรื่องป้าเห็ดถอบ ครั้งแรกที่ป้าน้องสังเกตเนาะ ครั้งแรกที่ป้าน้องสังเกตแก เอ่อ ว่าตอนตอนที่นักข่าว ตอนนักข่าวไปถามเนาะแกอู้ถึงเรื่องลุงพลนั่นล่ะที่ลุงพลปักปักธูปกับหัวนั่นน่ะสาบานนั่นน่ะเออแกแก อ่าอะหยังก็ นักข่าวนักข่าวไปถามไปสัมภาษณ์แกบอกว่า เออก็นั่นเนาะป้าก็บอกให้แกกลับเนื้อกลับตัวแล้วเป็นอย่างไปเนี่ยจะจะนั่นมันคึดมันจามันอาเพศภาษาไทยเปิ้นฮ้องว่ามันอาเพศนะเจ้าเนาะ ถ้าภาษาเหนือคนฮ้องว่ามันคึดมันจา ไปเนี่ยอย่างจะนั่นป้าก็บอกแกแล้วแต่แกบ่ฟังอีวันน่ะ ทีนี้เหมือนเข้าเหมือนเข้าไอไอเหมือนเข้าเหมือนเข้า เอ่อเปิ้นนักข่าวเปิ้นก็ขุดขุดอันนักข่าวอมรินทร์เนาะเปิ้นแกวนเนาะเปิ้นจ้างตอนนั้นก็เริ่มมีอัน YouTube ก็เริ่มมีมาแล้วไอ้เนี่ยนี่เขาขุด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 เป็นว่าตัวเองเนี่ยไปปักธูปก่อนลุงพลกันเนาะปักธูปกับหัวคือดันไปปักธูปที่บนดอยเออตัวปักธูปก่อนลุงพลก่อนปักหัวนั่นเนาะเวลาเวลาเปิ้นจับได้เปิ้นถามถามแกบอกว่า แม่น้องบอกให้ไปเนี่ย แม่น้องบอกให้ไปจุดธูป ว่าจะนี่ อันนี้ข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่หนึ่งที่ป้าน้องสังเกตนะ อ่าเรื่อง ปักธูปอ่าปักธูปกับหัวนั่นเนาะว่าลุงพลปักธูปกับหัว จะเกิดอาเพศอาภัยจะเกิด เรื่องคึดเรื่องจากับ หมู่บ้านนี่นะแต่ตัวเองไปจุดธูปก่อนเปิ่นเหรอเวลาเปิ่นจับได้ เวลาเปิ่นจับได้ก็หาว่าแม่อีน้องบอกให้ไปเนี่ยบอกให้ไปจุด จะได้ปะ ปะลูกเร็วๆอีวะนะอันนี้ข้อที่หนึ่งนี่ข้อที่สองก็เรื่องอ่าตอนนั้นตลาดน้อยลุงพลเริ่มมีมาแล้วเนาะมีมาคนค้าขายอะไรอย่างคึกคักอีตนาเฮ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็เป็นทางหลวงอ่ะมีคนมอทางหลวงคนบอกให้ขยับขยายขยายไปขยับไปข้างหลังข้างหลังหน่อยเพราะมันติดกับถนนเกินไป ไปติดกับถนนเกินไปบอกให้ขยับไปตั้งหลังหน่อยคนอื่นเปิ่นกลับขยับกันหมดอะ ตัวเองขายขายอย่างฮะจีนย่างก็ว่าไก่ย่างหรือว่าไส้กรอกย่างอย่างก็บอกว่าย่างย่างนั่นแหละมันมีเตามีเตาอยู่น้อยๆนะหน้าขายแกขายหน้าร้านหน้าหน้าร้านส้มตำป้าจำลองอ่ะเนาะเออคนอื่นเปิ่นขยับกันหมดอะ ตัวอยากจะขาย ตัวก็ขายในร้านจะอยากจะย่างก็ย่างในร้านก็ได้อะมันเตาเตาหมูเนาะอันนี้เล่นว่าตัวบ่ยอมขยับขยายขายตรงหน้าร้านป้าจำลองนั้นเนาะมีตัวโผล่มาคนเดียว โอ้มี มีตัวโผล่มาคนเดียวคนอื่นเปิ่นขยับไปตั้งหลังหมดเหมือนกับว่ากูนี่เส้นใหญ่ไอ้อย่างแบบนั้น <laughs> เหมือนกับว่ากูนี่เส้นใหญ่เปิ่นขยับกันหมดตัวบ่ขยับอืมอันนั้นข้างที่สอง อ่าอย่างก็ อย่างก็เพจเพจอ่าอย่างก็ YouTube อ่ะ อ่าแกทำ YouTube มันก็เออเห็นนี่ไม่ใช่ข้างอ่าแกทำ YouTube นี่ป้าน้องก็อยากฮู้ว่าเอออยากให้มันหายข้องใจ <laughs> อยู่เสือกสอบเสือกเรื่องของคนอื่นนะป้าน้องเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหายข้องใจว่าเป็นยังแกถึงได้ออกจากลุงพลแล้วก็พอออกจากลุงพลนะกลับมาว่าจะนั่นจะนี่อยากฮู้ก็เลยเข้าไปพอใน YouTube แกเนาะ แกก็มีเรื่องปกติอย่างมามีมามีเรื่องผิดปกตินะเจ้าเนาะแกก็โอ้ตามธรรมดาตามปกติแบบว่าอยู่โมโมแม่แม่แบบแกนั่นแหละแต่ว่าเข้าไปพอในคอมเมนต์อ๋อเหรอเข้าไปพอในคอมเมนต์โอ้ยอัน แอดมินเปิ้นนั่นนะแอดมินป้าเฮดทอปนั่นนะโอ้ยมันด่าด่าเนาะด่าด่าบัจเจด่าไผนะด่า เอฟ ซี มันจะฮือมันจะฮือ YouTube ป้าเฮ็ดทอบนั่นล่มจมเขาก็บ่ฮู้มันเนาะ มันด่า เอฟ ซี มันว่าด่าฮือแข้งพุดขาห่านอ่า อย่างก็มือเป็นง่อย ตาบอดหูหนวกบ่มันว่าไปซะปะบรรดา เอฟ ซี นะ ด่ามหยังฮู้ก็ บ่ไปกดไลค์ <laughs> บ่ไปกดไลค์บ่กดติดตามเขาถ้าไผบ่มากดไลค์มาพอบ่ดอกบ่ได้ พออันหยังก็เปิ้นว่ามาพอบ่ดอกบ่ได้มาพอ อ่าเห็นแก่ตัวเกินไปว่าอ่า ไผบ่มาช่วยกดไลค์กดติดตามขอให้แข้งปุดขาห่านแข้งให้แขนแขนหยังก็เป็นง่อยอีวะน่ะ เฮ้อหูหนวกตาบอดว่ะโอ้ยมันแจ้งแจ้งแจ้งป้าน้อง <laughs> แจ้งแจ้งแจ้งว่าป้าน้องฟังกำลังอ่านได้สองสามคอมเมนต์ มันมันด่าซะปะด่าด่าในในในคอมเมนต์นั่นนะไอแอดมินเปิ่นนั่นนะ <laughs> เออป้าน้องก็เลยออกมาเหียป้าโถมันบ่สมควรเนาะอันนี้มันไม่ใช่แอดมินล่ะนี่นะอันนี้มันจะยะให้ YouTube ป้าเฮ็ดถอบนั้นล่มจมบ่มีคนติดตาม ก็ไปด่าเปิ้นหยังมันสิทธิ์ของเฮาเฮาจะ ไล่ก็เฮาจะติดตามก็ เออเฮาจะคอมเมนต์ก็มันเรื่องของเฮาเนาะมันเฮาเขามีสิทธิ์จะจะบอกว่า แข่งปุ๊บขา <laughs> เขาบ่มีสิทธิ์จะบอกว่าเฮ้อแขนด้วนเฮ้อเฮ้อเจ็บแข้งเจ็บแขนอะไรอย่างแบบเนี้ยหูหูหนวกตาบอดอย่างแบบเนี้ยเขามีสิทธิ์ได้ว่าโดมันเรื่องของเฮามันสิทธิ์ของเฮาไผจะไล่ก็ไล่ไผจะติดตามก็ติดตามเหมือนเหมือนป้าน้องทำจังหวะนี้ถ้าไผอยากไล่ก็ไล่ไผอยากจะติดตามก็ติดตามป้าน้องก็ตึงบ่ว่าหยังก็ ไผมาคอมเมนต์ป้าน้องก็ตอบเหีย จะมีการด่ามีการว่าก็ขอบคุณจะนักก็อีเดนะที่เปิ้นมาไล่เฮา ขอบคุณจะนักที่เปิ้นมาติดตามเฮา ขอบคุณจะนักที่เปิ้นมาคอมเมนต์เฮาเฮาจะได้รู้ว่าความคิดของคนอื่นว่าเป็นจังไดถ้าคนมาคอมเมนต์อย่างป้าน้องนี่ ถ้าว่าคนมาคอมเมนต์แบบดีๆป้าน้องก็จะตอบแบบดีๆแต่ว่าถ้าเปิ้นมาคอมเมนต์แบบแบบบ่ดีป้าน้องก็ตอบดีอยู่แต่ว่า ป้าน้องเอามาต่อยอด บางทีป้าน้องก็คิดคอนเทนต์บ่ออก <laughs> บางบางทีป้าน้องก็คิดคอนเทนต์บ่ออก <laughs> คิดคอนเทนต์บ่ออกเวลาหันคนคอมเมนต์อะอย่างที่ที่มันมันมันในแนวแนวลบน่ะป้าน้องก็เอาคอนเทนต์อ่าเวลาคนคนคอมเมนต์อะอย่างมาในแนวลบนั่นน่ะป้าน้องก็เอาคอมเมนต์นั่นน่ะเอามาต่อยอด <laughs> จะได้เอาเป็นเอามาเอามาอู้ว่าเป็นจะได้จะได้จะได้ <laughs> ที่ว่าจังนั้น <laughs> จะว่าจังนั้นเด้อเออ มันตั้งแต่เนาะเวลาเปิดมาคอมเมนต์เขาก็ขอบคุณจัดนักแล้วเวลาเปิดมาไล่เขาก็ ขอบคุณจัดนักเปิดมากดติดตามก็จ้าขอบคุณจัดนัก <laughs> เออดีก็บัดดีเขาก็อู้ดีไปก่อนอันนี้เล่นด่าเล่นแจ้งกันโอ้ยไปเนี่ยจะนั่นกาบัดดี <laughs> อันข้างสุดท้ายนะคนสุดท้ายวีรกรรมของอ่าอันป้าเฮ็ดทอบนะ อ่าข้างสุดท้ายนี่ได้ยินเขาข่าวเขาว่าฝีมือแก ลักถ่าย <laughs> ลักถ่ายพญานาคที่เปิ้นจะเปิ้นจะย้ายมาเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ล้อมหัวล้อมพยางกันหมดมันก็สองชั้นสามชั้น <laughs> กลัวคนหัน <laughs> เออไอ้นี่เปิ้นก็ล้อมหมดอ่าแกมาลักถ่ายได้ยินเขาว่าอยู่ปืนก็ไม่ <laughs> ปืนก็ไม่มาลักถ่ายพญานาคว่าใครหันวะน่ะเออใครหันก็มาอยู่ตั้งหน้าตั้ง <laughs> มาอยู่หน้าประตูนะ <laughs> แล้วก็เอามาลักถ่ายหน้าประตูก็ได้พอยืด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 พอก็ได้เลยเนาะอันนี้เป็นลักถ่ายอยู่ปืนก็ไม่เขาว่าละเป็นเป็นนั่นฝีมือแกละป้าน้องก็อยากจะ ข้องใจอ่ะเป็นอย่างแกถึงออกจากลุงพลทั้งๆก็อยู่ส่วนอยู่ส่วนด้วยกันตอนแม่เจ้านะก็อยู่ส่วนด้วยกันคบกันมาก่อนนั่นแล้วก็หลังจากนั้นก็คบกันมาเมินแล้วเนาะจนข้างสุดท้ายตีแกออกจากลุงพลก็ตอนตีไปเดินแบบตีกับป้าจำลองที่กรุงเทพ <laughs> สงสัยสงสัยแสงสีแสงสีแยงตา <laughs> เลยมองกลับมามันมองหาลุงพลมาหันแล้วเนาะเออแสงสีแยงตาเกินไปก็มอง <laughs> อูบวดอูงานกับป้าเฮ็ดทอบนี่อย่างนี้ <laughs> ป้าน้องก็ว่าสงสัยแสงสีกรุงเทพถึงจะแยงตา <laughs> แยงตาป้าเฮ็ดทอบ <laughs> ไปเดินแบบสองสามวันปิ๊กมาพอหาลุงพลมาหันแล้ว <laughs> แกก็เลยแยกตัวไปต่างหากแล้วก็ถึงสองคนผัวเมียนะที่มาว่าลุงพลนั่นนะแล้วก็บอกว่าเฮาก็อยู่เหมาะแม่แม่เว้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งป้าเฮ็ดทอบเฮ้ย <laughs> จะไปแน่นจะไปว่าตัวเองว่าหนูเลย <laughs> ป้าเฮ็ดทอบจะไปจะไปจะไปอย่างก็คนภาษาไทยมันว่าจะไปแทนตัวเองว่าหนูมันแบบ <laughs> มันแบบเปิง <laughs> ป้าเฮ็ดทอบนะเท่าแล้ว สี่สิบปลายจะห้าสิบแล้วค่ะ เออเท่าแล้วจะไปแทนตัวเองว่าหนู <laughs> มันแบบเปิง <laughs> บอกว่าอันค่อยก็ได้คนอีสานเนาะอ่าแทนตัวเองว่าค่อยก็ได้แต่คนเหนือแทนตัวเองว่าเฮาก็ได้ป้าก็ได้ปี่ก็ได้ <laughs> ว่าได้ก็ว่าไปเลยจะไปแทนตัวเองว่าหนู <laughs> มันแบบปึง <laughs> ขอบคุณจ้านะขอบคุณจ้าหลายเด้อเจ้ากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ป้าน้องนะเจ้าใครมาถามอันนี้เนี่ยข้อข้องใจละเป็นอย่างถึงแยกตัวออกจากลุงพลป้าน้องได้คำตอบละแสงสีกรุงเทพมันแยงตา <laughs> แสงสีกรุงเทพมันแยงตาไปกรุงเทพแสงสีมันนักล่ำเออมันแยงตาที่กลับมาก็เลยซ้อหามปะตาอันนั่นนะ <laughs> <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า